เดี๋ยวลง หาเวลาฉก หาโอกาสฉก ฉกให้ได้ ฉก ฉกไปเลย เออ นิดเดียว อีกนิดเดียวยังไม่ดับ อันนี้ก็จะไหม้ มีโอกาสไหม้บ้านเราเหมือนกัน ต้องปิดต้องสนิท โอเค ปิดสนิทครับ ตบมือเพื่อนครับ สุดยอด
นั่งชมก่อนเลยครับ น้องๆ ที่เป็นเยาวชนนะครับ ควรที่จะรู้ไว้นะครับ ควรที่จะรู้ไว้ ใช้งานจริงนะครับ นะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับ ป้องกันอุณหภูมิ ป้องกันความร้อนได้ประมาณ 800 องศานะครับ ได้ประมาณ 800 องศานะครับ โอเค ถังแก๊สใช่ไหม อันนี้บ้านเฮามีบ่ บ้านเฮามีเนาะ ใช้เป็นบ่ ใช้เป็นบ่ครับ เปลวไฟบ่ นะครับ เห็นไหมครับ เปลวไฟร้อนไหม อุ่นๆ นะครับ อันนี้ถ้าเกิดมันลุกไหม้อย่างเงี้ยในบ้านเรา เราจะทำยังไง น้องๆ ฮู้บ่ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เอา เฮ็ดจั่งใด ฮะ เอาผ้ามาคลุม ก็ได้ ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถเข้ามาดับที่วาล์วเลย มันจะดีไหม ดีกว่านะ เดี๋ยวลองปิดวาล์วดู ปิดวาล์วดูครับ ปิด มันก็ดับแล้วเหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดเหตุนะครับ มันลุกภายในบ้านเรานะครับ ขอให้น้องๆ ตั้งสตินะครับ มีสติไว้นะครับ แล้วก็เลือกวิธีการดับให้มันถูกวิธี ถ้าเรามีถังเคมีนะครับ ที่ตั้งๆ อยู่เนี่ยนะครับ ที่เอามาให้น้องๆ ดูเนี่ย มันมีหลายประเภทด้วยกันนะ ใช้งานหลายรูปแบบนะครับ ดังนั้นแก๊สเนี่ยนะครับ ก็ใช้สามารถดับได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยพวกผงเคมีแห้งตัวไหนที่จะมาให้ดูหน่อย ตัวสีแดงครับ ตัวนี้ อันนี้น้องๆ จะเห็นเยอะอยู่ในโรงเรียนใช่ไหม อยู่ในโรงเรียนเขามีบ่ เอาตั้งไว้เทิงเลยครับ ตั้งไว้เทิงเลย อยู่ในโรงเรียนเขาเห็นบ่ เห็นมีบ่นี่ บ่เห็นเลยบ่ ต้องมีนะครับ น้องๆ สังเกตตรงนี้ ต้องมีเด้อ ที่เป็นสีนี่นะครับ เน้นย้ำน้องๆ นะครับ ถังเคมีชนิดนี้นะครับ อย่าไปกดเล่นนะครับ เพราะถ้ากดเล่นแล้วมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว มันจะเสียเลยนะครับ ถึงเวลาเกิดเหตุจริงๆ แล้วเนี่ย เราจะใช้งานมันไม่ได้ ดังนั้นอย่าไปกดเล่นนะครับ วิธีการตรวจสอบน้องๆ ก็สร้างให้เป็นลักษณะนิสัยนะครับ การตรวจสอบก็คือว่าให้ดูที่มาตรวัดนะครับ ให้เกจวัดตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นสีเขียวๆ เห็นไหม มันจะมีเกจมีเข็มอยู่ ให้น้องๆ เบิ่งซอยกันตรวจสอบนะครับ ดูว่ามันอยู่ในพื้นที่สีเขียวไหม ถ้ามันอยู่ในพื้นที่สีเขียวนี่แสดงว่ามันใช้งานได้ไม่ได้ ใช้งานได้นะแต่ถ้ามันตกลงมาฝั่งทางนี้แหละทางซ้ายนี่ใช้งานได้ไหม ไม่ได้นะครับดังนั้นน้องๆอย่าไปกดเล่นเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ดับเพลิงขั้นต้นนะครับ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ในอาคารเรียนเฮาหรือว่าเกิดการลุกไหม้ในอาคารเรียน โดยที่เขาสามารถระงับเหตุได้นะครับเขาเอาตัวนี้ยกตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาไปฉีดใส่เพลิงได้นะครับในระดับหนึ่งเรียกว่าเป็นการดับเพลิงขั้นต้นนะครับระงับเหตุขั้นต้นนะวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ มันจะมี4ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนที่1คือดึง นะครับดึง2กด3กด4สายนะครับดึงกดกดสาย อันนี้ดึงอะไร นะครับ ดึงสายนะครับดึงสายตัวไหน สายฟ้ามาช่วยหน่อยเร็วดึงสาย ดึงสายครับดึงสาย ดึงนะครับดึงกดอะไร กดสลักนะครับกดสลักตัวนี้นะครับกดสลักออกดึงกดอะไร กดกระเดื่องมันนะครับกดให้สุดนะครับอย่ากดเป็นจังหวะกดทีเดียวยิงทีเดียวเลย แล้วก็สายหัวฉีดนะครับสายหัวฉีด วันนี้ลมแรงนะวันนี้ลมแรงโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ ลมมันแรงนะครับอากาศมันจะแห้งนะครับเกิดการลุกติดไฟได้ง่ายนะครับดังนั้นอัคคีภัยจะเกิดบ่อยช่วงนี้นะครับขอให้น้องๆทุกคนนะครับ เป็นหูเป็นตาช่วยๆกันนะครับเป็นหูเป็นตาช่วยๆกันเนาะโอเค ตีถูลองได้นะต่อไปครับแนะนำ มันมีถังเล็กด้วยนะน่ารักน่ารักเนี่ยเห็นไหม เนี่ยถังเล็ก อันนี้เป็นถังเล็ก หนาหักปะ หนาหักปะ หนาหักเนาะเอาจับเบิงจับเบิง จับได้จับได้ จับเบิง อยากได้ปะ อยากได้ปะ ใช้เป็นแล้วนะดึงกดสายนี้ก็เช่นเดียวกันนะตัวนี้เป็นชนิด CO2 นะ CO2 เวลาฉีดมันจะมีเสียงแบบนิดนึงแต่ว่าเวลาฉีดออกมามันจะเป็นไอพ่นเป็นหมอกหิมะ เดี๋ยวลองดู มันจะเป็นหมอกหิมะจับดูซิมันเย็นไหม เย็นไหม เย็นไหม แต่ว่าเวลาฉีดอย่าจับตัวนี้นะ อย่ามาจับหมองนี้นะ จับหมองที่เขามีให้จับนี่ เพราะสั่นมือ เพราะมันสิไหม้ เพราะมันเย็นแห้งนะครับ ตัวนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกชนิด CO2 เอาไปเก็บ ชนิด CO2 นะครับ ติด นะ ตอนนี้ลมมันแรง แล้วน้องๆจำไว้ว่า ไฟมันจะลุกขึ้นได้ มันจะติดขึ้นได้ มันต้องมีเชื้อเพลิง แล้วก็มีออกซิเจน แล้วก็มีความร้อนนะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่านะครับ ออกซิเจนมันจะเยอะนะ พอออกซิเจนเยอะแล้วมันก็จะทำให้ไฟดับนะครับ ลองดู คุณนะ ถ้ามันติดอยู่อย่างนี้เรามีวิธีการยังไง ปิดวาล์ว หนึ่ง สอง ถ้ามันติดอย่างนี้น้องๆหยิบสายขึ้นมาแล้วก็สะบัดออกจากตัวเลย มันก็ดับ มันก็ดับเช่นเดียวกัน ลองดูไหม มาลองดู มาลอง ดูทิศทางลม ดูทิศทางลมนะ แล้วก็จับสะบัดออกจากตัว สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ปิดวาล์ว ปิดวาล์ว ปิดวาล์ว นั่นแหละ ถูกครับ ใครอยากลองอีก มีไหม มา มา มาครับ มาฝึก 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 ยิ่งฝึกยิ่งดีมา มาเร็ว ดีไหม ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด มาลองดู แต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่พี่บอกไปว่า น้องๆต้องมีสตินะ ต้องมีสติ อย่าไปกลัวมันนะครับ แล้วถ้าเกิดมันตกอยู่กับพื้น คืองูบ่ คืองูบ่ มันดิ้นเนาะ มันสู้เด้ ถ้ามันตกอยู่กับพื้นอย่างนี้ล่ะ จะทำยังไง ดูไฟว่ามันเป็นไฟประเภทอะไรเนาะ เป็นไฟประเภทอะไร แล้วให้เราเข้าในทิศทางเหนือลมนะ เหนือลม เราเข้ามาง่ายๆนะครับ เราหยิบสายขึ้นนะครับ ดูทิศทางลมนะ ลมมาทางนู้น เราก็ใช้วิธีอย่างที่พี่สอนไปก็ได้ สะบัด ดับละ เห็นไหม แล้วเราก็มาปิดวาล์ว เห็นไหม ให้เราเข้าในทิศทางเหนือลมนะ เข้าในทิศทางเหนือลมนะครับ เข้าเฉียง 45 องศานะครับ มีขานะ เป็นขาหลักเนาะ ใช้มือแตะดูก่อน ถ้ามันร้อน ถ้ามันร้อนเราก็ไม่ต้องจับ แต่ถ้ามันไม่ร้อน เราก็ประคองถังไว้ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเราก็ใช้มือปิด ใช้มือปิดได้เลย ถ้ามันร้อนเราก็ใช้วิธีฉกเอา ถ้าเกิดมันทำไง ถ้าเกิดมันร้อนล่ะ ใช้วิธีฉกเอาก็ได้เนาะ เพราะว่าลมน่ะมันตี เราไม่รู้ว่าทิศทางไหนเป็นทิศทางเหนือลม เราก็ใช้วิธีการฉกเอา นั่งลงแล้วก็มือบังหน้าไว้ เอาฉกเอาก็ได้ครับ เอาทีละนิด ให้มันดับ แค่นี้พอ ลองไหม มาลองมาลองมาลองลองได้ เราเดินเข้าไปเราดูเราเข้าไปที่ทางเหนือลมถูกไหม เราไปจับตรงไหนมันร้อนไหม ถ้ามันร้อนดูที่ทางเหนือลม ถ้ามันร้อนใช้วิธีฉกเอา มือข้างหนึ่งบังหน้าตัวเองไว้ ใช้วิธีฉกเอาฉก ฉกเป็นจังหวะเป็นจังหวะเราเปลี่ยนทางลมเอา เป็นจังหวะเป็นจังหวะ ฉกเอา ลมเปลี่ยนทิศทางแล้วฉกนะมันร้อนนะฉกเอา หาจังหวะเข้าให้ได้หาจังหวะเข้าให้ได้ได้จังหวะแล้วฉกเบาๆ ฉกเอาอย่าจับ
จำไว้ดูที่ทางลมก่อน ฉกได้ฉกเลยลูกฉกได้ฉกเลย ปกติฉกไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องกลัวถ้าเรากลัวเราจะติดไม่ได้ แล้วครับปิดฉกให้แน่ปิดให้หมดปิดให้สุดปิดให้สุดโอเค สุดยอดปรบมือให้เพื่อนครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาสินะเอาสินะโอเค เข้าทางเหนือลมนะเข้าทางเหนือลมระวังไฟด้วยเข้าทางเหนือลม เหนือลมหาเวลาฉกหาโอกาสฉกฉกเลยฉก ฉกเลย นิดเดียวอีกนิดเดียวยังไม่ดับอันนี้ก็จะไหม้จะมีโอกาสไหม้บ้านเราเหมือนกันมันต้องจะปิดต้องสนิท โอเคปิดสนิทครับตรงนี้เพื่อนครับสุดยอด มีใครจะลองอีกไหมครับมีใครจะลองอีกไหม
ประโยคว่าอะไร
มาใครจะดับมาเลย
ขอบคุณครับอีกตาตึงใจเจ้าหน้าที่เป็นการขอบคุณโครงการของเรานะครับผมที่เดินทางไปมอบผ้าห่มมอบความอบอุ่นให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับผมและวันนี้ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ภาคอีสาน
เหนือ มาเลย เลยนี่ก็ดูก็ได้ โอเค โอเค
ลองที่บ่อปูนใช่ไหมครับที่น้อง ได้รับจากโครงการไทยเบฟรวมใจสร้างคน
โอ้ 60 second ไม่ดับ ถือว่าด้วยถือว่าด้วยถือว่าด้วย
แต่ได้ยินมาว่ามันพิเศษกว่านั้นที่